โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะมาทำ Getting Ready with me กันนะคะเวอร์ชั่นไปเที่ยวกลางคืนเวลาที่เราไปเที่ยวยามค่ำคืนปาร์ตี้ใดๆเราแต่งหน้าไงนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ไปมาพักใหญ่ๆแล้วก็ไม่รู้จะแต่งไงด้วยยังคิดไม่ออกก็จะโบโบเบ้เบ้ไปแล้วคิดว่าน่าจะเป็น feel แบบ โทนน้ำตาลน้ำตาล glitter เนาะตอนกลางคืน แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะแต่งหน้าพลอยก็จะกินนี่วิตามินคอลลาเจนกลูต้าต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยก่อน จริงๆอาจจะต้องกินก่อนนอน แต่คิดว่าคืนนี้มันน่าจะอีกยาวไกลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีสติในการที่จะกินก่อนนอนไหมก็เลยจะมากินเลยนะคะ ก่อนไป มีคอลลาเจน Q10 นะคะ VIDA Glutamax แล้วก็ VIDA Vit C นี่ที่กินกันอยู่ประจำมาที่คอลลาเจนกันก่อนเลย 2 เม็ดค่ะ
พลอยทานอย่างต่อเนื่องนะคะ รู้สึกได้เลยว่าสิวขึ้นน้อยลงผิวตัวก็คือนุ่มๆผิวลื่นมากพลอยทานกูต้ากับคอลลาเจนก่อนอาหารนะคะทุกคนเสร็จแล้วพอหลังทานอาหารเสร็จก็จะมาต่อด้วยวิตซีเลยค่ะ
วันนี้ที่กินแบบซองเพราะว่าตอนแรกอะตั้งใจจะเอาไปกินบนรถนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเริ่มแบบแต่งหน้าเร็วเวลามันเหลือก็เลยกินก่อนเลยละกันจะได้แบบกันลืมนะคะ
ใครที่รอยสิวเยอะเหมือนพลอยนะคะ ห้ามพลาดกูต้ากับวิตซีเลย รอยสิวจางเร็วมาก และใครที่ผิวหมองคล้ำนะคะ คู่นี้คือเด็ดจริง
โอเคค่ะ ก็เตรียมร่างกายภายในเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปเตรียมหน้ากันต่อ มาเริ่มที่งานผิวกันก่อนเลย ก็เดี๋ยวจะลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ เป็น2ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ปิดรอย ตัวนี้ใช้ใต้ตานะ วันนี้อยากได้ผิวกริบนิดนึง แล้วก็ต้องติดทนเนาะ เพราะว่าเราจะไปแบบสังสรรค์ปาร์ตี้กันนะคะทุกคน ตัวที่ปิดรอยเนี่ยพลอยจะใช้สีเข้มกว่าผิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไงก็จะต้องลงตัว รองพื้นทับอยู่แล้วนะ วันนี้คือจะต้องตึบต้องกริบเท่านั้นนะคะ ขอลงตรงรอยสิวก่อนนะ เราก็ลงรองพื้นตามนะคะ ใช้เจ้านางตัวนี้ดีมากอันนี้คือซื้อแบบซองมาลองก่อนนะทุกคน แล้วก็ ต้องไปตำหลอดอะจริงๆคือดีแบบดี ใช้02นะคะทุกคน สีแบบนี้ แล้วก็อยากจะมาเมาท์มอยนะคะ เรื่องแบบรีวิว เรียกรีวิวได้ปะพวกแบบ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ในยามค่ำคืนที่เราชอบไปกัน ก็อย่างวันนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปที่ เออร์เบิร์นทองหล่อนะคะ เอ้ยเออร์เบิร์นเอกมัยวะเขาเรียกอะไรตรงนั้นอะเอกมัยทองหล่อประมาณนั้นนะที่มันอยู่ตรงที่เดียวกันกับเททุกคนเขาเรียกอะไรเอกมัยเนาะ นั่นแหละเราก็จะไปที่นั่นกันนะคะ วันนี้คือซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น feel เพลงแบบฮิปฮอป EDM คล้ายๆพวก Dirty สมัยก่อนนะทุกคนตรงอารีนาเทนอะคือ ช่วงเนี้ยพลอยอะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวแล้วเว้ยเพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นมากแล้วหรอก็ไม่นะก็คือด้วยราคาที่มันแพงขึ้นอะทุกคนเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแบบ เอกมัยทองหล่อเนี่ยแพงขึ้นเยอะมากจากแต่ก่อนนะก็เลยรู้สึกแบบ ไม่ค่อยได้ไปแล้วแล้วเหมือนว่าช่วงหลังๆตั้งแต่เรียนจบอะเพื่อนทุกคนก็คือเริ่มทำงานเองกันแล้วใช่ปะคือทุกคนจะต้อง support ตัวเองแล้วไม่ได้เหมือนสมัยเด็กๆที่พ่อแม่ support เนาะสมัยแบบเมื่อก่อนที่เรียนมหาลัยกันอยู่เงี้ย มี7วันออกไปแล้ว5วันตอนนั้นยังไม่ได้ทำงานด้วยนะไม่มีใครมีอาชีพที่จริงจังอาชีพนักศึกษาแต่แบบมีเงินเที่ยวกันสะบัดแบบแพงแค่ไหนก็ไปได้แต่พอทำงานด้วยตัวเองแล้วอะทุกคนจะเที่ยวน้อยลงอะเพราะว่า พอคิดความรู้สึกตัวนะคือบางคนอะคือพ่อแม่ก็ไม่ได้ support แล้วนึกออกปะเพราะเราเหมือนโตแล้วอะแล้วเงินเดือนแบบจบใหม่ first jobber เงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะเนาะมันก็คงจะแบบมีความว่า ต้องประหยัดอดออมกันนิดนึงก็เลยเหมือนห่างหายกันไปหลังๆก็แบบก็ยังมีบ้างเดือนนึงจากอาทิตย์เป็นหลักเดือนละผิวเหมือนจะได้แล้วไหมคือตอนนี้พลอยไม่รู้เลยว่าสีจริงๆมันเป็นยังไงเพราะว่าดูจากในกล้องนะคะแล้วก็ไฟมันทำให้ผิวนวลๆทุกคน ก็น่าจะโอเคแล้วแหละมาต่อด้วยการลง contour แบบครีมนะคะคือช่วงหลังๆอะแอบชอบ contour จมูกแบบครีมมากเพราะว่ารู้สึกมันพุ่งดีต้องใช้กระจกนิดนึงอันนี้ อันนี้ก็ดูมาจากใน TikTok นะคะทุกคนบอกเลยว่าตั้งแต่แบบติด TikTok อะ ก็คือเปิดโลกการแบบทำหลายๆอย่างมากแต่งนู่นแต่งหน้าคือมีคนสอนเยอะมากนะเลิศอะ คืออยากให้มีอะไรอย่างนี้ตั้งแต่สมัยแบบเรียนมัธยมอะคืออยากไปแก้ไขการแต่งหน้าตั้งแต่มัธยมมากแบบ หาอันนั้นแกเรียกแต่งไปแล้วหรอไม่เห็นแบบมีการเปลี่ยนแปลงเลยอะไรเงี้ย คือจะมาว่าด้วยเรื่องว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปเที่ยวเพราะมันแพงทุกคนคืออยากจะมาแชร์ว่ามันแพงขึ้นขนาดไหนนะในโซนแบบ ทองหล่อเอกมัยเนาะก็คือเมื่อก่อนสมัยก่อนไปเที่ยวเนี่ยก็จะอยู่ที่แบบหารกันเนี่ยตกคนละแบบ700 800พันอะพันเนี่ยคือ max max แหละถ้าเป็นร้านแบบไม่ใช่แบบผับ EDM จ๋าก็จะอยู่กันมาแบบ800 900ประมาณนั้นนะ700-800ประมาณนั้นแต่ถ้าผับเลยมีเลเซอร์มีแสงสี EDM อ่ะก็จะอยู่ประมาณพันอะ พันเนี่ยคือ max แล้วเมื่อก่อนก็คือมันก็ถือว่าแพงเนาะสำหรับเด็กมหาลัยแต่ก็ยังไปกันได้ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่เดี๋ยวเนี้ยทุกคนแค่ร้านธรรมดาคือ หลักพันนะเธอ หลักพันเลยคือฉันงงมากแบบ แพงอ่ะ แล้วก็อีกร้านที่แบบถ้าทุกคนจะรู้ว่าขึ้นชื่อว่าแพงก็คือบีมนะคะที่มันจะอยู่ข้างบนเบียร์เบลอะคืออันนั้นก็จะเป็นแบบอีกระดับหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแพงซึ่งแพงเมื่อก่อนที่เราไปก็อยู่ที่ประมาณ 1,200อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือมันไปถึง 2,000 ทุกคนมันไปถึงจังหวะที่ไปเที่ยวคืนนึง 2,000 รู้สึก หรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราไปเที่ยวน้อยลงนะคะ ก็คือเหมือนน่าจะแบบไม่รู้เงินเฟ้อหรืออะไรทำไมมันแพงขึ้นขนาดนี้นะก็อยากให้เห็นใจเด็กตัวน้อยไม่มีเงินแต่อยากไปเที่ยวด้วย ด้วยแป้งฝุ่นก่อนนะคะ1แมท ถ้าถามว่าที่ไหนที่เคยไปเที่ยวแถวแบบทองหล่อเอกมัยเราชอบมากที่สุดนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ตอนที่ไปบ่อยๆอ่ะ จะชอบ Baby Face ชอบ Baby Face มากทุกคนแต่ตอนนี้เหมือนเขาแบบปิดไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น แต่ว่าถ้าเป็นปัจจุบันนะขนาดจิตที่เพิ่งไปมาสดๆร้อนๆแล้วรู้สึกว่าชอบมากนะคะ ก็คือ มิลเล่นะ มิลเล่ ISC อ่านว่ามิลเล่ปะเดี๋ยวขึ้นชื่อชอบมากอยู่บน J Avenue นะคะไวคล้ายๆบีม แต่ที่เราชอบมากกว่าบีมเนี่ยคือมันไม่เบียดมากนะคะทุกคนคือบีมอ่ะมันจะเบียดแบบ หูตายได้เลยทุกคนเข้าใจปะ blend นะคะทุกคนตรงนี้ต้อง blend นะ ปล่อยไปอย่างนี้ตลกเกินนะคะ ใช้แปรงที่ใหญ่หน่อย blend นะ แล้วก็จะ blend ออก มาแต่งตากันนะคะ ก็อยากได้สีน้ำตาลน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลเดียวที่เรามีก็คือสี contour ก็เดี๋ยวลง contour ไปทั่วๆก่อนเลย feel แบบ transition color นะคะ ขอปัดอันนี้ออกก่อน มันมองไม่เห็นอะ งั้นเดี๋ยวใช้ สีนี้นะคะ ลงแบบเป็น glitter ทั่วๆตา ลงอีกเยอะๆ ชอบ ก็จะใช้สีน้ำตาลเนี้ยลงแบบเป็น feel แบบ soft liner ลงไปนะคะ หัวตานะคะ อยากให้มันแบบสว่างหน่อย ก็จะใช้สีขาวๆแบบนี้ มาเขียนอายไลเนอร์ต่อนะคะ ใช้ที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ยี่ห้อนี้ดีมากแล้วก็เขียนง่ายมากทุกคน เขียนอายไลเนอร์แล้วก็ติดขนตาปลอมมาแล้ว พอใช้อันนี้นะจาก TikTok จริงๆอ่ะมันยาวมากทุกคนคือมันยาวเกือบชนคิ้วพลอยก็เลยตัดให้มันสั้นลงนะคะ ก็โอเคนะ เสร็จแล้วมาเก็บผิวด้วยอีกริดตัวนี้นะคะ ส่วนของผมนะคะ ก็จะม้วนผมตัวนี้แอบไฟไหม้แล้วทุกคนเพื่อนตาม เดี๋ยวจะมาทาลิปสติกกันนะคะทุกคนใช้เป็น3อันนี้แบบเดิมๆ ตอนแรกก็น่าจะอยากทาสีส้มแต่ว่าหาไม่เจอก็ใช้อันนี้แหละ เดี๋ยวใช้ For You เบอร์ 11 นะคะ นี่นะคะ finish look ก็เป็นประมาณนี้เป็น feel แบบ เน้นขนตาจึ้งๆ แล้วก็แก้มแบบปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ทุกอย่างคือปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองหมดนะ ตอนนี้ไฟไหม้สุดนะคะ เพื่อนตามสุดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันค่ะ บาย